ปกติของ Riot พอๆกับ LL อะ
เน้น เน้นยิงมากกว่า skill
Riot นักสร้างเพลงคุณ
เปล่า
เกม
Riot
และออดสร้างเพลง
เป็นรอง
Riot มันชอบเอาตัวใหม่อะให้เก่งปุ๊บพอเก่งปุ๊บแล้วก็ nerf แบบเละ
แล้วก็ค่อย nerf ลงมาเรื่อยๆแล้วคนไหนที่มันไม่เล่นก็ค่อย
ไม่แปลกหรอกคุณ
buff ขึ้นมาใหม่
ๆใช่ใช่เอลไปทำอะไรมา
<laughs>
There.
เปล่า
มามามา
อืม ปวดหลัง
เฮ้ยเข้าหัวโป้ง
Go get him.
สายสา
กำลังมาช่วย วัคซีนเอ
โดนสิครับ
ๆฆ่าได้ด้วย
Boom!
ปุ้ม
เฮ้ยว่ากล้องใครโดนแย่งลาส
One enemy remaining.
โดนไปดิโดนไปดิ
ว้า
yes ระเบิด สวยงาม
Placing sentry.
เฮ้ยหลังปื้ม
There.
เข้าซีที
เฮ้ย
เฮ้ยปื้ม
อุ้ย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 
โอ้ เหลือ 17
เลือดเลือด
แต่หนึ่งโลกันบอมไว้ให้แหละไม่
เฮ้ยเสกเสกกำลัง
ได้
ต้องอะไรแล้ว
ไปเสกกำลังไป
อยู่ตรงนี้ เฮ้ย
เออเนี่ยเรา
เสกเลือดเหลือ10 โอ้โหแต่ละคน
ไหนมีปืนอะไรบ้างเนี่ย
เนี่ย
For you.
เรามีน้องไข่ไก่อยู่เนี่ยเห็นปะเรามีน้องไข่ไก่อยู่
That's how we do it.
ไข่ไก่มึงไม่ช่วยอะไรเวนอย่าไปโทษน้องเลยโทษมึงอะ
ไม่
<laughs> น้องไม่ผิด ไปคนว่างอะผิด
คุณจะมาโทษน้องไข่ไก่ผมไม่ได้นะ
ผมไม่ได้โทษน้องไข่ไก่ผมโทษคุณ
โอเอครับผม
ครับผม โอ้ย จัด เยอะจริง
One more shot.
เยอะ
Get back. What the fuck?
แคทบ็อกมา
นั่นไงว่าแล้ว แม่งดันออกไปเฉยเลยเฉย
Bomb buddy out. Out of charges.
ถ้าจะเล่นเสกก็อย่างนี้กดเลน่า
Out of
แล้วก็จบ
Last player
เชี่ยเอ้ย
แล้วมั้ง
standing.
โดนยิงขาหนึ่ง
Spike planted. One enemy remaining.
มันไปกดเลน่าซะก็จบแล้ว มันจะเล่นอย่างเงี้ย
เฮ้ย โอ้ motherfucker
โลหมดแล้ว
Shameful performance.
โลโลเละอะ
โลเลยอะทุกคนโลหมด
เนี่ยได้ซีมาสองอ่ะ
Clutch.
That was fun.
เล่นเลนหน้าเหมือนไม่ได้เล่นเลยดูดิ
<laughs>
<laughs>
น่าพี่น่าจะให้หมอมาเล่นไป
เมา เมาส์ซ้ายเมาส์ซ้ายเสียเออ
พี่จะให้หมอมาเล่นไป
เมาใหม่ไหมพี่
หมอก็สาดันออกไป ดันจะไม่เกรงกลัวใครเลย
เอานะ
มา
มันจะดันเอ
Go, go, go.
ปิดไว้ก่อนนะ
ครับผม มันไปแล้วมันย้ายไปบีแล้ว คอปหลังตรงกลางไปช่วยหน่อย
อืมอืมอืมกำลังจะไป
Raise, raise.
One enemy remaining.
Last is mid, last is mid.
แตกเลย
มันอยู่ไหนครับตัวนี้
อยู่กลางครับ อยู่ตรงเนี้ยครับ ล่าสุด
โอเคผมดัก นี่ไงอยู่ market แล้ว
เข้า market ไปแล้ว
30 seconds left.
ตัวมันถือ bomb ด้วย มันน่าจะ plant B
แพนแล้ว
plant แล้ว ลุยมันลุยมัน พามันเคาน์เตอร์
ว้าวยิงแบบเดินยิงด้วยอ่ะโหดจริง
ไอเกมเนี้ยเดินยิงแล้วเข้าหัวง่ายกว่าคนนั่งยิงอีก
<laughs>
ไอเรื่องจริงผมได้พิสูจน์มากับตัวเอง
อืม
เดินยิงง่ายกว่าใช่ไหม
แม่ผมเคยเจอคนเดินยิงแบบกดคลิกเดียวเข้าหัวคลิกเดียวเข้าหัว
มันเดินหยุดพอดีเปล่า
มาเดินเลยเดินแบบกดเดินเล่นเลย
อันนั้น bot เปล่าแบบ aimbot ยิงหัวอะไรเงี้ย
<laughs>
โอ้โห
เป็นไปได้เป็นไป
<laughs>
จัดจริง
ได้
There.
มาว่ะ
มาบีป่ะ
มีเสียงเท้านิดนึงนะฮะมันหยุดไปแล้ว
เหมือนมาแคทวอล์กอะ ทำไมมัน smoke catwalk อะ
เอ้ยปิดประตู ปิดก็ปิดไปเลย ไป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 
โอ้โห ปืนจะแทบจะทิ่ม ตาแล้ว
One enemy remaining.
อยู่ตรงนั้นแหละอยู่นั่นแหละ
A.
โอ้
ปืนแทบที่จะทิ่มตาผมแล้วเดินเข้าไปเจอ
อะไรกันครับเนี่ย
This is why we are a team.
ยังไม่ได้ยิงใครเลยอ่ะ
<laughs> ไม่นะ
โอมินเข้ามาแบกเลย
<laughs>
โอมินเข้ามาแบก
เอาอีกแล้วแคทวอล์ก
ก็ให้นัดเดียวแล้วให้นัดเดียวเท่านั้นแหละ
โอ้โห
เอาอ่ะเดือดจริง
เก๋าจริงเก๋าเกม
บอมตกด้วยบอมตกกลางเลยนะครับ
One enemy remaining. Flawless.
เออมาดิ
โอ้
นี่มาทำอะไรวะเนี่ย
ผมมาทำอะไรเนี่ย จริงๆ <laughs> อันนี้นี่คือเลือกให้ครบทีมใช่ไหม
Until I blind them to strike.
<laughs>
<laughs> 0 0 4 1เนี่ย
มันจะเข้าเอ
Might be an A, might be an A.
เลือกเลย เอเหรอ
ตายสอง
One enemy remaining.
อยู่นี่นี่ เอ้ย
เฮ้ยผมฆ่าได้หนึ่งแล้ว
Nice, nice roll, guys.
เอ้ย
เปิดซิงเรียบร้อย <laughs> แหมมันต้องดันน่ะไม่งั้นไม่ได้ฆ่าจริงๆนะเนี่ย
บอกว่าแม่งน่าจะบีอะตอนเนี้ย
There. Healed my heart.
ก็น่าจะใช่นะผมมาทางนี้มัน
เชี่ยมาเยอะจั
Kill my
ด
ไปทางนู้น
ally.
พอดีนะ
เปลี่ยนนะ
ผมไม่ทันกดแถบเพราะเพื่อนแสบใส่หน้าบอมตกบีบอมตกบี
มา หมดเลยมา เอ้าโดนสาดโอดิน อยู่ตอนล่อง อ่ะสองคน
All in B.
เห็นไหมเห็นไหม
Spike planted.
No, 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 there's enemy to your left.
อยู่ในไซส์เทียบ
Here.
Okay, now there's one to your left, one to your right.
Last player standing.
นั่นไงว่าแล้วมันต้องอยู่ตรงซ่อง
Return to dust.
ก็ยังอยู่ตรงซ่องนะ
Your duty is not over.
อ๋อแล้วติดเฉย
อ่าเอาโอเมนมาช่วยเอาโอเมนมาช่วย
อยู่ได้แล้ว
Last player
เฮ้ย
แล้วโอเมนก็ตายแบบง่ายๆ
standing.
เอ้า
<laughs> โอเมนก็ตายแบบง่ายๆเลย
มั่วมั่ว
เอามาช่วยหรือเอามาตาย
เล่นกันมั่ว โยนเกมกันนิดนึง
จริงๆนะพอเล่นกันนะเล่นแฟนทอมจะดีกว่าเยอะเลย รัวๆได้
ใช่ ผมก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆผมฝึกอยากได้ทั้งคู่
มามามา มาครับมา
ครับ ปล่อยบอทเข้าไปดิ
Operator top mid.
ไม่ปล่อยบอทเข้าไป
ผมปล่อยทุกอย่างเท่าที่ผมมี ให้เอาไปเลย
Bomb buddy out.
เชี่ย โดนเม็ดหมวงมาเลย
บีเยอะบีเยอะ
เอาแล้ว
จัดทุก skill ไม่โดนได้ไงวะ
แต่ คุณไม่ได้ปรับรถบังคับให้มันโค้งเข้าไปไง
Spike planted.
มันมาก็ซัด ulti กันเลย
มาอันตีไว้ใช้ตอนยิงได้ดีกว่า เฮ้ยยิงมั่วแต่ยิงได้ว่ะ
เอาเรื่อง
Eliminate.
One enemy remaining.
เพื่อนเดินออกไม่ ได้
Last
Last player
เพื่อน
back offside, offside.
standing.
ติดไฟ
ไม่หนา เอาวิ่งสิฮัล
Nice.
เออ
โหล
เออวิ่งสิฮัลโหล
ของจริง
ตีตีตี บึ้ม
เดี๋ยวเอาบอทไปตั้งไว้ที่บีดีกว่า แล้วเดี๋ยวเอาไอ้ระเบิด อะลามไว้นู่น
ดีฮะมันควรตั้งตั้งนานแล้วล่ะ นะ
เฮ้ยคุณดูแลตัวเองไม่ได้ไง
มาแล้ว
นี่ไงมาอีกแล้ว มันเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว อยู่ข้างหลัง
One down.
Last player standing.
เชี่ยล้อไปหมดเลยฮัลโหลช่วยด้วย
กลางด้วย
วางแล้ววางแล้ว
Spike planted.
เอาไปแปะแล้วกัน
I know exactly where you are.
เหมือนจะเนียน แต่พี่ไม่ถาม ว่าแล้ว
<laughs>
คิดอะไรอยู่
คือมันสโมกนะแต่ว่าตูดโผล่อะ
<laughs> เนี่ยนะของจริงตัวโผ
<laughs> ตูดโผล่ออกมา
Can I get this?
ดอกไปไหน
อะไรของพี่ครับเนี่ย
ดอกไปไหนดอกไปหน่อย
Turret out.
เอาไปเลย
Thanks.
เดี๋ยวมันก็เปลี่ยนมากไปเล่นเองเหมือนเดิมพี่แล้วกัน
Countdown initiated.
มาแล้วนะ มา ยาว
Enemy spotted.
มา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 
Bomb buddy out.
มา
สวยโดนพังแล้ว
โดนหนึ่ง โอ้โหมุมสวย
แล้ววิ่งเอาวิ่ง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 
มุมอา
อุ้ยชิบหาย
เพิ่มโอ้
มันอยู่ข้างหน้า
เดินนั้นสี่ยัดแล้วแบบเดินไปไหนไม่ได้แล้วอะ
เอา เอาเชี่ยเกือบแล้ว โอ้ดินสาดเข้ามา
ขาโถม
One enemy remaining.
ด้วยรู้ด้วย
เห็นทหารตีลงหัว
เออเห็นแล้วกูดูมุมมองมึงอยู่ไอ้สัส
โคตรห่า แม่งยิงยัดลงมาเออ
คอนเทนต์จัด เฮ้ยหัวละโหจัดจริงสะบัดจริง
You forget your place.
Very good ตายแล้วศพก็เปื่อยแล้ว
Together, we will bury them under their transgression.
ไม่ได้แล้วผมต้องโอดินแล้ว
<laughs> กาดตรงนั้นเลยนะไอ้ตรงนี้ใช่ไหมเนี่ยตรงเนี้ย
ใช่ ใช่ฮะ แม่งมาปล่อยที่เป๋ไม่ได้ละ
<laughs> ปล่อยลูกน้องปล่อยแล้วค่อยไปกาดป่ะหรือยังไง
ปล่อยอย่าปล่อยลูกน้องไปก่อนอุตส่าห์ซื้อมาต้องใช้ให้คุ้ม ไม่อะไปกลาง
มามิดมันจะเข้ากลาง
เฮ้ย
There.
บีบีก็มา ต้องพาน้องไปส่ง
Go get it.
นั่นไงใช้เลยใช้เลย
One more minute, one more minute.
เอก็มี
B, B, B.
บีบีบี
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 บอมตกบีบอมตกบี
สวยสวยสวย เดี๋ยวผมกันตรงนี้ให้
There.
เสียงตีนมาตรงนี้ มันเดินกลับมา แล้ว
One enemy remaining.
เดินกลับมาแล้ว เอาไป
สวย
บอกแล้วว่าต้องขึ้นแล้วเนี่ย
มันต้องขึ้นมาแล้วจากที่เรา
Last round in the half.
สรุปโอดินก็ไม่ได้ใช้
Spend everything. Keep
ไม่เป็นไร
ไปกินกาดเมื่อโดนทุกคนแล้วนี่หว่า
เนี่ยผ่านแล้ว
The hunt begins.
เพื่อนเราไม่อยู่คนหนึ่งอะไปไหนวะเนี่ย
FK
แม่เรียกกอกน้ำอีกแล้วสินะ
A short เข้า
อืม
โอ้เหลือ10เลย
There.
วิ่งไปนู่นแล้วหมอ
Careful, they might be going B.
You me please.
ได้
Hello you me please.
ไม่เข้าหัวไม่เข้าหัว
You thanks.
รออย่าง เดียว
They might be going B. Okay.
หมอรีไว้มี <laughs> จังหวะนี้ป่ะ
ใช่ใช่
Spike planted.
มันจะรีไว้ป่ะล่ะ
ไปได้อยู่พี่
เสกรีไว้มี
อุ้ย
เอาแล้วครับ เสกบอกว่ารีไว้ตรงนี้อ่ะแม่งเลยเนี่ย
Go get him.
ไม่มีทางเลือกแล้ว
Out of charges.
Like a This is crazy.
อุ้ยเชี่ยเอ้ยแม่งยืนตรงน้ำแข็งระวังขวามือ
ไปไป
One enemy remaining.
Rep. Here.
เป็นไง
Last player standing.
โอ้ 104
Outside that.
เฮ้ย
สวย คุณไปยิงกางเกงมันนะคุณ
<laughs> คนดีกันเก่ง
ยิงตัวยิงตัว
ตัว
ไปโดนกางเกง
ผมเห็นคุณยิงเป้า
ตัวเนี่ยยิงตัวไป4 นัดเลย
ก็ดีไง แต่มันไม่แตกกับคุณ
เออมันโลแบบโลจัดเลย
Switching sides.
Sorry,
เปลี่ยนละ
ear's still ringing.
ผมได้ระเบิดเยี่ยมไปเลย จะดูแลเท่าชีวิตเลย
Enemy.
โอ้ my god
อุ้ยเข้าหัวเลยอ่ะ
โอ้แม่งเอาลูกซองมายิงไอ้เปรต
เป็นยังไงบ้างคุณตา
หน้ามืดเลย
Bomb buddy out.
แต่ง
ไอสัตว์แม่งปิด ว่ะ
One enemy remaining.
อะไรเนี่ยยิงกระสุนออกซ้ายออกขวาออกซ้ายออกขวา
ระวัง
What the fuck
อ้าว เอาจากไม่ต้องทำอะไรเลย ได้ปืนฟรีด้วย
Don't die. If you need help figuring out how, just ask.
ใช่ป่ะก็บอกเดียวกันป่ะเนี่ย
ใช่เลย มันไม่ใช่ปืนผมนะพี่
<laughs>
Keep it cool. That's how you survive.
โอ้ยยิงไม่ขึ้น20ตัวเลยตอนนี้ ต้องโยนเกมแล้วแหละ
เฮ้ย <laughs> เอาจัด เฮ้ยเพิ่มระวัง เห็นอะไรไหมน่ะ
Get
เห็น
ควัน
รู้ มันต้องเดินไปชนอ่ะ ถึงจะโดนอ่ะ
นั่งเรียบร้อย ออกไประเบิดน้องชิ่ง เพื่อนไฟเผา
โอ้โห
โอ้เพิ่มเอ้ยเกือบโดนย่างแล้ว
โยนเกมปะโยนเกมเลยปะ
บ้าเหรอคุณก็ต้องทำสุดความสามารถครับ
ผมยังยิงไม่ได้ถึง20เลย
เอ้ย แล้วผมเมื่อไหร่ผมจะได้นอนอะไรเวน
เข้าหัวอีกแล้ว
ขวาชิดเลย
เฮ้ย หลังเข้า
There.
เชี่ยกระเด็นเลย
เออ แตกคู่เลย
Healing.
ลูกซองจัดอ่ะ
ลูกซองอะอยู่ข้างหลังเลยอะแล้วดันเข้าไซด์หมดแล้วอยู่ข้างนอก
เออ เดี๋ยวทีมของเขาสินะ แล้วสงกรานต์ไปนอนแล้วมันไม่ออกดิสเนี่ยนะ
30 seconds left.
อย่างเนี่ยอยู่เนี่ยเพิ่งเข้ามาเนี่ย
เอาเหรอ สงสัยไป
Last player standing.
เอา headshot บีด
โอ้นัดเดียวอ่ะ
พวกเนี่ยเหมือนจะโยนเกมกัน
เนี่ยโยนแล้วไงโยนให้เราเปล่า
You can
<laughs> จะ
โยน
trust my bots.
ได้นอนไหมเนี่ย
แล้วเราโยนแล้ว
They only malfunctioned that one time.
เฮ้ยเฮ้ย ลูกสองเนี่ย
Enemy spotted.
ลูกซองอีกแล้ว
อ๋อ
ระวังระเบิด กาฟ้ากลับไม่กลับโก ได้ไหม
One here, one here, one shot, one shot.
For you.
Cypher อยู่ใน site
วางแล้วนะครับ
One enemy remaining.
Spike planted.
เฮ้ย Cypher อยู่นี่
ทราบแล้วเปลี่ยน
โอ้ 126 126อะไรวะเนี่ย ยิงไม่โดนเฉยเลย
เปิดเหมือนกันนี่หว่า
Match point.
Want to win?
match point แล้วเหรอไวจัง
Just dump all your tech in my lab.
ใช่ฮะ จะ หมดแล้ว
I'll fix it up.
โหเราชนะเลยแบบรัวตาแรกชนะรัว9ตาติด
แล้วจะโยนยังไงดีเนี่ย
ต้องถือมีดไปไล่ฟันแล้วแหละ
เฮ้ย
ผมว่า
<laughs> ปืนพกก็ฆ่าได้ใช่ไหมถือมีดเนี่ยมันฆ่ายากอยู่
ใช่ใช่ เห็นว่าปืนพกอะไร อะคลาสสิกอะ
Quick peeks now.
จะเดือดกันไปไหนครับเน
มาปืนพกี่คลาสสิกนี่แหละ
ย มาได้ไงล่ะ
Enemy spotted.
Oh! We have the fight.
ต้องแพ้ต้องแพ้
Bomb buddy out.
The hunt begins.
<laughs> ไม่แตก
คอนเทนต์ชัด
Last player standing.
อ๋อลุยเลย
อะไรวะ
เฮ้ยแล้วก็ใน market
One market.
One enemy remaining.
เอ อมาหวานมาหวาน
เอาละ
Cafe is a player.
ระวังเด้อ
ถ้าเขาชนะนี่คือแย่เลยนะ
<laughs>
ขอ
อะไรวะ
Spike planted.
นายจะชนะหรือนายจะโยนนายเลือก
ปาระเบิดใส่แม่งเลย แบบโยนเกมไง
เนี่ยโอเคป่ะอย่างเงี้ย
<laughs> ไม่ปาระเบิดใส่อ่ะแบบโยนเกม
<laughs> อ๋อนั่นก็เกินไป
<laughs>
เนี่ยเราก็ยังได้นะ
แบบ
เทน
อย่าหวังผมเยอะ
คอนเทนต์
อ๋อแบบสู้เต็มที่แล้วแต่ผมแพ้อะไรอย่างงี้ป่ะ
เต็มที่แล้ว
ใช่ใช่
อ๋อให้เขาดูดีหน่อย
ใช่แล้ว
จริงๆแค่จะถือปืนพกมาไล่ยิง
<laughs> เมื่อกี้มันก็เห็นแล้วล่ะว่าเราเยอะขนาดนั้นอะ
<laughs> ตายตรงนั้นนะเกิด3 คนเลยนะ
<laughs>
ปั่นกัน
โอ้โหโอดิน
Bomb buddy out.
เอ้ยกำแพงฮัลโหล <laughs> รถกู
มันเก็บ op มันเก็บ op มันเก็บ op
เพื่อเก็บออฟเดียวต้องขนาดนี้เลยครับ เนี่ย
Goodbye.
เก็บ op ชุบเพื่อน
Countdown initiated.
Your duty is not over.
หลังก็มา เอาเพื่อนเข้าก็เอาสิวะ กดให้ขนาดนี้
One enemy remaining.
เกต market แตก
เอออุ้ยซีทีซีที
CT ตาย
ซีทีสุดท้าย
จบแล้ว
อ้า วไม
เอ้ย เพื่อนไม่โย
Attackers win.
่นะ
นเกมเลย
โอ้ยโยนเกมไม่ได้อ่ะ
Impressive. I'm so
เพื่อนไม่โยน
แต่ที่หนึ่งเขา
proud.
เลย
จริง
เพื่อน เพื่อนไม่ยอมโยนอ่ะ
เพื่อนในวัดสุดอย่างเดียวเลย
ผมอุตส่าห์โยนเกมแต่เกมหนึ่งเกมสองเกมสามเกมสี่แล้วยิงไม่ได้เลยสักตัวเนี่ย <laughs>
คอนเทนต์คอนเทนต์
อัน นั้นเรียกว่าเออนั้นเรียกว่าโยนเลยใช่ไหม
ใช่ใช่พี่
<laughs>
จริงๆแล้วเราจะเล่นให้มันนานขึ้น
ว้าว มันเป็นแผนสินะ
ใช่
สุดท้ายเห็นไหมสุดท้ายผมก็ขึ้นมาไต่มันเรื่อยๆเห็นไหมล่ะ
ยกนิ้วให้เลยนะ
<laughs>